ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่โควิดเพิ่งจะหายนะคะ เรามีโรงแรม มีคอนโด มีอพาร์ตเมนต์เนี่ยเราก็มีห้องประมาณ 200 กว่าห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมีปัญหาเรื่องผ้าซักมันมาไม่ทัน ค่ะโสภินเทพจักรนะคะ กรรมการผู้จัดการในเครือไดอาน่ากรุ๊ปพัทยา ธุรกิจของเราก็จะมีโรงแรม มีอพาร์ตเมนต์ มีคอนโด ไร่พอเพียง ไปปลูกผักเพื่อให้กับ ลูกค้าที่เข้ามาพักในโรงแรม คุยกันนะคะในทีมบริหาร ตรงเนี้ยมันน่าเปิดทำเลคอนโดข้างหน้า คอนโดข้างหลัง บริเวณนี้ก็มีเยอะแยะ เราศึกษาดูนะคะ คือเครื่องใช้อยู่แล้ว Electrolux แล้วมันก็ดี แล้วมันไม่มีปัญหาค่ะ ระบบการบริหารแฟรนไชส์อะไรเงี้ยค่ะ เรามีปัญหาอะไรที่ จะโทรไปปรึกษาเขาก็รีบมาเร็วๆค่ะ ก็บริการดีค่ะ คอยติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็พยายามว่าเรามีปัญหาอะไรหรืออะไรเงี้ยค่ะ ช่วยเร่งให้อะไรเงี้ยค่ะ อุปสรรคเหรอคะมันก็อาจจะมีบ้างในเรื่องของอุปกรณ์ที่เสริมเข้ามานะคะ เรื่องแลกเหรียญเรื่องอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ก็แก้ไขปัญหาไปได้ดีค่ะ ต้องยอมรับว่า Washenjoy เนี่ยตอนนี้เป็นโปรแกรมนำหน้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะต่างกับแบรนด์อื่น เชื่อไหมคะว่าคนที่เป็นผู้จัดการที่นี่เขามาบอกป้าน้อยว่าไงเขามาบอกว่าป้าครับ ถ้าผมได้ทิปอย่างนี้ทุกวัน ไม่เอาเงินเดือนก็ได้ ฝากไปถึงคนที่ใช้บริการสะดวกซักนะคะ ว่าลองมาใช้ของ Washenjoy จะเห็นว่ามันแตกต่างกับแบรนด์อื่น